โอ้ มาจากไหนเยอะแยะ เยอะแยะเนี่ย
จะมาซื้อน้ำยาแล้วก็มา พอดี
โอ้ จะมาซื้อน้ำยา
มาจากจะนะหน่อยมาจากจะนะ
โอ้ มาจาก จะนะ
มาหาดใหญ่แล้วก็ผ่าน
อ๋อ มา
เจอช่างใหญ่พอดี
จะมาซื้อน้ำยาด้วยทีมงานนี้ขนดินเหรอคะ วิ่งดินเหรอคะ อ๋อ ทีมงานวิ่งดินอยู่จะนะ อ๋อ ฮีโน่ฮีโน่ ดู <laughs> แบบว่า วนกันไม่ถูกอะนะ เออ วนไม่ถูกเลย ดู ลูกค้าก็มาบุกโกดัง ซี พี นะคะนี่ ก็เรานึกว่ามาสามคันข้างหลังอีกตัวนั่น สี่คัน โอ้ สิบล้อหกล้อหนุนรถพ่วงเราไปอยู่ข้างในแล้วทีนี้ มาที่จอดไม่พอค่ะ มาซื้อน้ำยากัน ไปล้างรถนี่นี่ดูดิ
ซื้อน้ำยาพอดีมาสี่คัน
<laughs> ดู โอ้ เอานี่ของเขาดีไม่ดีก็ดูเอา เอฟ ซี มาจากจะนะเลยนะ มาซื้อน้ำยาเนี่ย ดูสิ ถือว่าแบรนด์นี้นะคะ ตีตลาดแตกแล้ว อืม เออ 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 ลูกตาน่ะ ลูกตาน่ะ พูดเยอะ <laughs> เออ กลับลำเลย กลับลำเลยเขาว่า หนึ่งสอง หกล้อ หกล้อ สิบล้อ อืม วนไม่ถูกเลย วุ่นวายไปเลย อ่ะ วนไม่ถูกเลย วนไม่ถูกเลย นี่ บุกมาซื้อน้ำยา ซี พี นะคะ ถึงโกดังเลย สิบล้อด้วย หกล้อด้วย เอ้า มาจากจะนะเลยนะ ถ้าใครอยู่นาหม่อม อยู่ภาคใต้ก็จะรู้นะคะ ว่าจากจะนะ มานาหม่อมนี่ไกลแค่ไหนนะคะ เอาวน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  อืม อ๋อ หาที่จอดหาที่จอด จอดเซลฟี่กันหน่อย แล้วก็ล้างรถด้วยนะล้างไหมนี่ เอาไม่ล้างเหรอ <laughs> มืดแล้วเขาบอกแสงไม่มีนึกว่าจะล้างด้วยเนี่ยอีกสี่คันเนี่ย <laughs> ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวอ่ะ เออค่อยมาวันหลังเขาบอก อ่า วันนี้เอาน้ำยาไปล้างเองก่อนเนาะเออเอาน้ำยาไปล้างเองก่อนแล้วกัน อ่ะนี่ พา
รอบหน้ามาค่อยพ้นมาเลย
<laughs> เออใช่แสงหมดแล้ว ใช่มองไม่เห็นละอ่ะอันนี้ก็ซื้อน้ำยาไปล้างเองก่อนนะไม่ต้องถูนะแค่ฉีด ฉีดทิ้งไว้ อ่าหนึ่งนาที ก็ฉีดออกเลยอ่ะ อ่าเนี่ย พากันมาซื้อพากันมาบุกโกดัง ซี พี ค่ะ ซี พี มาพอดีเจอช่างเอียวอยู่ด้วย วุ่นวายกว่าเดิมอีกทีนี้ แรกแต่แรกก็เหมือนจะไม่วุ่นวายนะพอมาเจอช่างเอียวแล้ววุ่นวายกว่าเดิม อืม สวัสดีค่ะ อ๋อหกล้อสิบล้อ อ่ะอันนี้เลิก อ่ะแอบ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 ก่อนแอบก่อน อ่ะจัดจัดมุม อ่ะ เอาเลยช่องช่องนี้ เอาจะจอดเข้าจอดเข้าจอด อ๋อตรงเลยตรงเลย อ่ะนี่ก็ น้องๆทีมงาน จะมาซื้อน้ำยา ซี พี นะคะน้ำยา ซี พี บุกโกดังกัน ก็เก็บภาพกันสักหน่อยค่ะขอเซลฟี่หน่อยว่างั้นนะ เอา กำลังล้างรถอยู่เรานึกว่าจะมาล้างรถ อ๋อไม่ไหวแล้วแสงหมดแล้วเขาบอกคนล้างก็จะบอกแสงหมดแล้วอ่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ เก็บภาพเก็บภาพ โอเคค่ะ ก็นี่ค่ะเจอกันค่ะทักทายกันได้นะคะ เอฟ ซี สายใต้ค่ะสายใต้อบอุ่นอบอุ่นมากเลย ทีมงาน